อย่าลืมกดติดตามช่อง H A AutoReviews เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถรุ่นใหม่และรีวิวเชิงลึกที่เรานำเสนอให้ผู้ชมทุกคนอย่างตั้งใจ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Copen จี อาร์ รถสปอร์ตขนาดเล็กที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะและบุคลิกแบบสปอร์ตเต็มขั้นจากแนวคิดของ Gazoo Racing ซึ่งทำให้รุ่นนี้แตกต่างจาก Copen รุ่นพื้นฐานอย่างชัดเจนทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและอุปกรณ์ที่ถูกปรับให้รองรับการขับขี่แบบสปอร์ตมากขึ้น Toyota Copen จี อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างขนาดตัวที่เล็กคล่องตัวและความเร้าใจในการขับขี่ที่ให้ฟีลลิ่งเหมือนรถสปอร์ตคันใหญ่ แต่ยังคงความเป็นรถโรดสเตอร์หลังคาพับที่ขับสนุกในทุกสภาพถนน ตัวรถมาพร้อมการออกแบบด้านหน้าใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถในตระกูล จี อาร์ ทั้งลิ้นหน้ากันชนทรงสปอร์ตไฟหน้าแบบปรับปรุงใหม่และช่องดักอากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ส่วนด้านหลังมีดิฟฟิวเซอร์และปลายท่อคู่ที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ความสปอร์ตให้เด่นชัดมากขึ้น ตัวถังถูกปรับความแข็งแรงและศูนย์ถ่วงให้เหมาะกับการขับขี่โค้งมากกว่าเดิม ล้ออัลลอย จี อาร์ ขนาดใหม่และยางสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มการเกาะถนนอย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารยังคงความกระทัดรัดตามสไตล์รถโรดสเตอร์ แต่ได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุสปอร์ต เบาะ จี อาร์ ที่ให้การโอบกระชับพวงมาลัยทรงสปอร์ตและมาตรวัดที่เพิ่มข้อมูลสำคัญสำหรับผู้รักการขับขี่แบบจริงจัง ระบบอินโฟเทนเมนต์ได้รับการปรับปรุงให้รองรับทั้งการเชื่อมต่อและการแสดงผลได้รวดเร็วขึ้น เหมาะกับผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสะดวกและความสนุกในการขับขี่ ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์เทอร์โบที่ถูกปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดตอบสนองเร็วขึ้น ช่วยให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้มั่นใจ เกียร์ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองแม่นยำขึ้น ช่วงล่าง จี อาร์ ปรับเซตให้มีความหนึบแต่ยังให้ความสบายในการใช้งานประจำวัน ทำให้ Copen จี อาร์ สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ขับสนุกทั้งในเมืองและบนทางคดเคี้ยว ระบบเบรกที่ได้รับการอัปเกรดช่วยให้หยุดได้มั่นใจมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยทั้งในความเร็วต่ำและสูง ฟีเจอร์ความปลอดภัยก็ถูกเพิ่มเข้าไปหลายรายการ เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพ และกล้องรอบคันที่ช่วยให้การใช้งานในเมืองสะดวกยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถสปอร์ตคันเล็กแต่ก็ให้ความครบครันในเรื่องความปลอดภัยไม่แพ้รถรุ่นใหญ่ของโตโยต้า โดยรวมแล้ว Toyota Copen จี อาร์ สองพันยี่สิบหก คือรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสนุก ความเป็นเอกลักษณ์และความเร้าใจในราคาที่จับต้องง่ายกว่าเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตขนาดใหญ่ จุดเด่นของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างน้ำหนักเบา ความคล่องตัวและการจูนสมรรถนะจาก จี อาร์ ที่ทำให้การขับทุกครั้งมีอารมณ์ความสปอร์ตที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ชอบรถขนาดเล็กแต่ต้องการ feeling สปอร์ตเต็มขั้น รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่อง HA AutoReviews เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่เทคนิคยานยนต์และเนื้อหาเกี่ยวกับโลกออโต้รูปแบบเข้าใจง่ายสำหรับทุกคน